เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน บทที่สี่ ผีขโมดร้ายมันลอยวนไปเวียนมา บางครั้งก็ผลุบเข้าต้นตะเคียนฝั่งตรงข้าม บางครั้งก็พุ่งเข้ามา ปืนแก๊ปในมือพรานคำปันแผดเสียงคำรามลั่นอย่างไม่ลดละ หมายจะยิงโดนดวงไฟเจ้าผีร้ายเช่นกัน แต่ทุกครั้งทำได้แค่ยิงเฉียดไปมา และแล้วเหมือนดังโชคเข้าข้าง นัดล่าสุดที่ยิงออกไป เป็นจังหวะเดียวกันที่ดวงไฟผีขโมดมันพุ่งตรงเข้ามา กระสุนปืนเกาะกลุ่มพุ่งเข้าเป้าหมายพอดิบพอดี ไอ้ผีร้าย มันรีบลอยหายเข้าต้นตะเคียนแทบจะในทันที เสียงหวีดหวิวดังลั่นไม่ยอมหยุด ราวกับเพิ่มความโกรธแค้นขึ้นทวีคูณ พรานคำปันถอดกระสุนปืนลูกซองชนิดลูกเก้าออกจากสายสะพาย ต่อมาพรานเฒ่าจึงใช้มีดแกะเอาเม็ดตะกั่วทั้งเก้าเม็ดออกมา แล้วยัดเข้าปาก จากนั้นก็บริกรรมคาถาสะกดวิญญาณอยู่พักใหญ่ จากนั้นก็คายออกมา ส่งให้พรานน้อยบรรจุเข้าไปในปืนแก๊ปทั้งสองกระบอก ดินปืนเสกของพรานไกรกับกระสุนสะกดวิญญาณ พรานเฒ่าได้แต่ภาวนาขอให้เอาไอ้ผีร้ายตนนี้อยู่หมัด เมื่อกระสุนถูกบรรจุเข้าในกระบอกปืนเสร็จสรรพ พรานน้อยก็ส่งให้พรานคำปันทันที จะเอามันอยู่ไหมลุง พรานน้อยเอ่ยถาม ข้าก็ภาวนาขอให้กระสุนที่ข้าปลุกเสกเอามันอยู่ ยังไงก็คงต้องลุ้นดูแล้ววะ ถ้าเอามันไม่อยู่ล่ะพรานคำปัน เราจะทำยังไง พรานพันเอ่ยขึ้นด้วยใจวันๆ ถ้าเอามันไม่อยู่ เราคงต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าที่นี่กับไอ้ขโมดดงตัวนี้ไงล่ะพราน เขตอาคมของข้าก็เริ่มจะเอามันไม่อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเสี่ยงดวงกันแล้ววะ สิ้นประโยคของพรานเฒ่า อีกสองชีวิตที่อยู่ด้วยกันบนห้าง ต่างแสดงสีหน้าไม่สู้ดีนัก วินาทีต่อมาปืนแก๊ปขนาดสามปอกม้าดีด ก็ถูกยกขึ้นประทับบ่า เตรียมพร้อมยิง มันเป็นเวลาเดียวกันกับดวงไฟของไอ้เจ้าผีขโมดกำลังจะพุ่งออกจากต้นตะเคียนพอดี กระสุนพุ่งสวนเข้ากับไอ้ผีร้ายแทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่มันกำลังออกจากต้นตะเคียน ดวงไฟสีแดงเรืองๆ มันกระเด็นกลับเข้าไปในต้นไม้ พร้อมกับกระสุนที่พุ่งตรงเข้าไปฝังในเนื้อไม้ ลุง ลุง มันจะออกมาอีกแล้ว พรานน้อยร้อง เมื่อดวงไฟของไอ้ขโมดมันพยายามจะออกจากต้นตะเคียน แต่ดูเหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นดึงมันไว้ สายลมเริ่มกรรโชกแรงขึ้น ราวกับพายุด้วยอำนาจของผีร้าย ส่งปืนมาอีกเร็ว เอากระบอกนี้ไปอัดกระสุนอีก เพียงอึดใจต่อมา เสียงปืนแก๊ปก็ดังออกมาติดกันสองนัด คราวนี้เสียงโหยหวนดังลั่นทั่วป่า พรานเฒ่ากระหน่ำกระสุนปืนปลุกเสกเข้าใส่ จนกระทั่งมาถึงนัดสุดท้าย พรานเฒ่ากลั้นใจภาวนาคาถาสะกดวิญญาณสำทับเข้าไปอีกครั้ง กระสุนนัดที่เก้าพุ่งเข้าหาดวงไฟผีขโมดที่ต้นตะเคียนอย่างแม่นยำ ผีขโมดกรีดร้องโหยหวนออกมาอย่างสุดเสียง ดวงไฟสีแดงค่อยๆถูกพลังงานลึกลับดึงเข้าไปในต้นตะเคียนอย่างช้าๆ ภายใต้ความลุ้นระทึกของทั้งสามพราน โดยเฉพาะพรานพันที่ดูเหมือนจะลุ้นกว่าใครเพื่อน ดวงไฟขโมดค่อยๆถูกดึงอำนาจของกระสุนอาคมดึงเข้าไปในต้นตะเคียนจนมันหายลับเข้าไป เสียงกรีดร้องโหยหวนพร้อมกับลมแรงพลันมาลายหายไปเช่นกัน ต่างคนต่างดีใจโดยเฉพาะพรานพันอาการดีใจที่แสดงออกมานั้นมันดูสะใจซะมากกว่า ดีใจมากไปหรือเปล่าพรานพัน พรานน้อยว่า เปล่าข้าแค่ดีใจที่ปราบพวกมันลงได้ สะใจซะมากกว่ามั้งพราน พรานคำปันเอ่ยสำทับ ค่ำคืนล่วงเลยผ่านไปหลังจากปราบไอ้เจ้าผีขโมดลงได้ ทั้งสามพรานต่างเอนหลังหลับตาพักเอาแรงอีกครั้ง เวลาผ่านไปจวบจนดาวประกายพรึกขึ้นฉายจับบนฟ้าด้านทิศตะวันออก หยดน้ำค้างและความหนาวเหน็บในยามเช้าตรู่ปลุกให้พรานทั้งสามงัวเงียตื่นขึ้นมา หลังจากไต่ลงจากห้าง พรานน้อยก็จัดแจงก่อกองไฟหุงหาอาหาร เมื่อครั้นจัดการธุระส่วนตัวและอาหารเช้าเสร็จสรรพ ฝ่ายพรานน้อยหลังจากที่จัดการแผลที่แขนก็จัดห่อข้าวห่อหนึ่งที่เตรียมไว้ใส่ย่ามขึ้นสะพายบ่า ไปกันหรือยังลุง เขาหันหน้าไปทางพรานคำปันที่นั่งตรวจเช็คปืนอยู่ ปะ ไปกันเลย สองพรานลุกขึ้นบ่ายหน้ากลับไปทางหมู่บ้าน ฝ่ายพรานพันที่ในใจตอนนี้จะออกจากป่าเพียงอย่างเดียวนั้นก็ร้องถามขึ้นมา พวกเองจะไปไหน ทางออกจากป่าอยู่ทางนี้ ส่วนทางนั้น มันกลับไปทางหมู่บ้านผีหานะเว้ย อย่าบอกนะว่าพวกเองจะกลับไปช่วยหนุ่มคนนั้น ใช่แล้วพราน พวกข้าจะกลับไปหาสหายของข้า พรานน้อยตอบ เสียเวลาเปล่านะ ป่านนี้คงไม่รอดหรอก อ้าวลุงทำไมพูดจาแบบนี้ไอ้ไกรเพื่อนข้าอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตให้พวกเราออกมาได้ แต่ลุงกลับมาพูดแบบนี้เดี๋ยวก็ได้กินลูกปืนข้าหรอก ว่าแล้วพรานน้อยทำท่าปราดเข้าหาพรานพันฝ่ายพรานคำปันเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าห้าม หยุดไอ้น้อย อย่ามาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ พรานคำปันว่าก่อนจะหันไปเอ่ยกับพรานพัน พรานมีสิทธิ์เลือกอยู่สองทางนะ ทางแรกไปกับพวกเรา ทางที่สอง ออกไปจากที่นี่คนเดียว เลือกเอาเองนะพราน ตอนนี้ไอ้ผีขโมดมันก็ถูกสะกดแล้ว ป่านี้มันก็กลายเป็นป่าธรรมดา ส่วนพวกข้าสองคน จะกลับเข้าไปตามหาเพื่อนของพวกข้า เพราะเราพรานป่าแห่งดงมาค่า ไม่มีทางทิ้งให้สหายตายในป่า แม้เหลือเพียงกระดูกชิ้นเดียวก็จะพากลับ สิ้นประโยคพรานเฒ่าคำปัน สิ้นประโยคพรานเฒ่าคำปันก็ผลักเจ้าพรานน้อยให้เดินหน้าไป ทิ้งให้พรานพันยืนขบกรามอยู่ตรงนั้นแต่พรานเฒ่าพัน ก็ยืนอยู่เพียงไม่นาน จากนั้นเขาก็สาวเท้าตรงไปยังทางออกจากป่าแห่งนี้ทันทีโดยไม่สนใจสิ่งใดๆ ลุงไม่น่าห้ามข้าเลย น่าจะปล่อยให้ข้าซัดหน้าไอ้เฒ่าคนนั้นสักทีนึง เอาน่าปล่อยแกไป แกคงโดนผีหาเล่นงานจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดอย่างเดียวว่าจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้ เสียงสนทนาระหว่างสองพรานดำเนินไปตลอดเส้นทาง ปืนในมือทั้งสองถูกยกขึ้นในท่าเตรียมพร้อมตลอดเวลา การเดินทางย้อนกลับไปหมู่บ้านปางลุ่มใช้เวลาอยู่นานโข เนื่องจากต้องพักเป็นระยะให้ผู้บาดเจ็บคือพรานน้อยได้พักเอาแรงโชคดีที่เส้นทางถูกถางไว้เมื่อตอนเข้ามาทีแรก จึงไม่เสียเวลามากเท่าไหร่ จวนค่อนบ่ายพวกเขาทั้งสองก็มาถึงลำธารขวางกั้นหมู่บ้านกับผืนดง พรานเฒ่าและพรานหนุ่มต่างสูดหายใจเข้าเต็มปอดเรียกความฮึกเหิม จากนั้นจึงข้ามลำธารไป ภาวนาให้ไกรรอดปลอดภัยทีเถอะ พรานน้อยพึมพำ เมื่อพ้นลำธารขึ้นมาได้และเดินต่อไปจนถึงทางเข้าหมู่บ้าน บัดนี้ตามพื้นถนนทางเดินเต็มไปด้วยปลอกกระสุนปืนลูกซอง และรอยเลือดสีดำกระจายไปตามทาง ปลายกระบอกปืนของพรานคำปันและพรานน้อย สายไปมาอย่างระวัง พวกเขาตะโกนเรียกพรานไกรไปตามทางเรื่อยๆ แต่ก็ไร้เสียงใดๆตอบกลับมา จนกระทั่งถึงบ้านไม้ที่พวกเขาขึ้นไปหลบเมื่อคืน ทั้งสองพรานขึ้นไปสำรวจแต่ก็ไร้วี่แววของไกรเช่นเคย เอาไงดีลุงคำปันไม่เจอมันเลย หรือว่ามันพลาดท่าไอ้พวกผีหานไปแล้ว พรานน้อยว่า นั่นปากเองหรือว่าไอ้น้อย ไอ้ไกรมันคงหลบอยู่แถวๆนี้แหละ เราลองแยกกันหาตามกระท่อมให้หมดทุกหลังเพื่อจะเจอมัน ว่าแล้วการค้นหาพรานไกรก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง กระท่อมแล้วกระท่อมเล่าที่พรานทั้งสองช่วยกันค้นหาแต่ก็ไม่ปรากฏเงาของพรานไกรดังเช่นเคยพรานคำปันกับพรานน้อยกลับมาเจอกันที่เรือนไม้หลังเดิม ทั้งสองได้แต่ส่ายหน้าให้กันแทนคำตอบ ความคิดต่างๆนานาที่ว่าสหายของพวกเขาไม่มีทางรอดจากเหตุการณ์เมื่อคืน เริ่มประดังเข้ามาในหัว เองเห็นรอยไอ้พวกผีหานั่นเปล่าวะ พรานคำปันเอ่ยขึ้น พรานน้อยพยักหน้ารับเมื่อสังเกตเห็นร่องรอยการเดินเป็นขบวนของเหล่าผีหา ออกไปตามทางเดินที่ทอดยาวออกไปทางด้านหลังของหมู่บ้านขึ้นไปทางเชิงเขา ตามไปดูดีไหมลุง ถ้าเผื่อไอ้ไกรมันหนีพวกผีหาขึ้นไปบนเขา ข้าก็คิดว่าอย่างนั้นล่ะ ปืนเองอัดกระสุนไปพร้อมแล้วนะ พรานน้อยพยักหน้าตอบ นาทีต่อมาพรานเฒ่าก็นำทางเดินลัดเลาะไปตามทางที่ทอดยาวไปเรื่อยๆวกซ้ายเวียนขวาไปตามแนวกระท่อมที่ปลูกขึ้นสลับกันจนตัดออกมาถึงท้ายหมู่บ้าน คราวนี้พวกเขาก็เจอเข้ากับดงหญ้ารกรื้อ ที่ลู่ไปเป็นทางเพราะมีการเหยียบย่ำของใครหลายๆคน ตามพงหญ้าที่ลู่เอนบางแห่ง ปรากฏรอยเลือดสีดำเป็นทางยาว บางแห่งเป็นกลุ่มกอง แสดงให้เห็นว่า ตลอดเส้นทางนี้มีการต่อสู้อย่างดุเดือด เมื่อพ้นดงหญ้ารกออกมาได้ก็พบเข้ากับไร่ซากบางแห่งยังหลงเหลือพืชพันธุ์ประเภทแตงร้านแตงไทยที่สุกงอมจนส่งกลิ่นหอมไปทั่ว เก็บไปด้วยสักสองสามลูกไหมลุง พรานน้อยว่า ดีเหมือนกันเองกับข้าเก็บคนละสองสามลูก ยาวไปเยอะ เดี๋ยวเดินขึ้นเขามันจะลำบากพรานคำปันว่า เมื่อพ้นไร่ซากขึ้นมาถึงเนินเขา ร่องรอยของการตะกุยดินยังปรากฏให้เห็นชัด พร้อมกับปลอกกระสุนปืนลูกซอง พรานทั้งสองเห็นดังนั้นก็ใจชื้นขึ้นมาได้นิดหนึ่ง การแกะรอยตามพรานไกรเป็นไปอย่างทุลักทุเล เพราะเส้นทางที่ค่อนข้างลาดชันของเชิงเขา ทำให้การปีนป่ายไต่ขึ้นไปค่อนข้างลำบากพอสมควร ไอ้ไกรมันขึ้นมาได้ยังไงวะ พรานน้อยพึมพำ อยากรู้ไว้เจอมัน ก็ถามเอาเองแล้วกัน พรานคำปันว่า เออลุง คิดไปคิดมายังนึกโกรธไอ้ตาเฒ่าพันไม่หายเลยนะลุง คนอุตส่าห์ช่วยแท้ๆไม่ขอบคุณแถมยังพูดจามาหมาอีก ช่างแกเถอะนะ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปโกรธแกหรอก อีกอย่างตอนนี้หาตัวไอ้ไกรให้เจอก่อนค่ำจะดีกว่า ระหว่างเส้นทางที่ทั้งสองไต่ขึ้นไป มีจุดหนึ่งที่มีหยดเลือดสีแดงหยดเป็นทางซึ่งต่างจากหยดเลือดของพวกผีหาที่เห็นมาตลอดเส้นทาง พรานทั้งสองเห็นแล้วมั่นใจเลยว่าเป็นเลือดของพรานไกรแน่นอน ทั้งสองต่างเร่งเดินทางตามรอยเลือดไป ในใจภาวนาอยู่ตลอดขอให้ไกรปลอดภัย ค่อนวันล่วงไปฝ่ายผู้ที่ติดตามหาพรานไกร ก็มาหยุดที่ปากถ้ำแห่งหนึ่งบนเชิงเขา ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้คือพรานไกรที่นอนพิงปากถ้ำในสภาพที่โชกเลือดอย่างไร้สติ พรานคำปันกับพรานน้อยต่างเพ่นเข้าหาแทบจะในทันที ไอ้ไกร พรานทั้งสอง ต่างคนต่างแย่งกันเขย่าตัวเรียกพรานไกรเป็นพลวัน ส่งน้ำมาเร็ว พรานเฒ่าว่า พรานน้อยรีบส่งกระบอกน้ำให้จากนั้นก็ล้างหน้าให้ไกรเพื่อหวังว่าเขาจะได้สติทั้งสองปฐมพยาบาลพรานหนุ่มอยู่นานโขจนเขาฟื้นสติกลับมาได้ ไอ้ไกร เป็นไงบ้างวะ ไม่ได้เป็นอะไรมากเท่าไหร่ แค่เหนื่อยวะไอ้น้อย แล้วนี่ มากันได้ยังไง พรานไกรว่า ก็ตามรอยเองกับพวกผีหานั่นมาไง พรานเฒ่าว่า ไกรได้ยินคำว่าผีหาอีกครั้ง เหมือนเขาคิดอะไรขึ้นมาได้ จึงเอ่ยถามออกไป ตอนนี้ กี่โมงกี่ยามแล้ว บ่ายแก่แล้วล่ะวะมีอะไรหรือ พรานเฒ่าว่า รีบออกไปจากที่นี่กันเร็วเข้าเถอะ ก่อนที่พวกผีหาในถ้ำจะออกมาได้ ไกรว่า เอ็งขังมันไว้ในถ้ำหรือ เอ็งอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยน้อย รีบลงจากเขา แล้วออกไปให้พ้นเขตหมู่บ้านก่อนดีกว่า แต่ว่าเอ็งบาดเจ็บอยู่นะ พรานน้อยว่า เจ็บแค่นี้ไม่ตายเว้ย แต่ถ้าเราออกจากที่นี่ไม่ทันก่อนค่ำ คราวนั้นแหละตายแน่นอน ไกรว่า พรานหนุ่มยันตัวยืนขึ้นจากนั้นจึงเร่งให้พรานทั้งสองตามลงไปให้ทัน ทางลาดที่ค่อนข้างชันทำให้คนทั้งสามถลายลงมาจนแทบจะคว้าต้นไม้และกอหญ้าไว้ไม่ทัน เมื่อถึงพื้นเบื้องล่างยังไม่ทันที่จะตั้งหลักดีไกรก็ดีดตัวผึงวิ่งเพ่นแทบจะในทันที อีกสองคนที่ติดตามหลัง ต่างวิ่งลากขาไปตามๆกัน ช้าๆหน่อยสิว่าไกรพวกข้าตามไม่ทันแล้วเว้ย พรานเฒ่าร้องขึ้น ไกรที่วิ่งนำหน้าหยุดชะงักวิ่งกลับมาประคองปีกพรานเฒ่า ช้าไม่ได้หรอกลุง เจอแบบเมื่อคืนตายแน่ เอ็งก็บอกพวกข้าบ้างสิวะว่าเอ็งเจอเมื่อคืนมันเป็นยังไงพวกข้าจะได้ตั้งตัวรับมือได้ พรานคำปันว่า รับมือไม่ได้หรอกพวกนี้ฆ่ายังไงมันก็ไม่ตาย ตอนนี้หนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนดีกว่า พรานไกรพยายามพยุงตัวพรานเฒ่าให้วิ่ง ก่อนที่ความมืดจะกลับมาอีกครั้ง ตะวันรีแสงคล้อยต่ำจรดเหลี่ยมเขา สามพรานวิ่งจวนมาถึงท้ายหมู่บ้านพลันเสียงหวีดร้องแหลมก็ดังขึ้นมาทางปากถ้ำบนเชิงเขา ทั้งสามพรานหยุดวิ่งหันกลับไปมองแทบจะพร้อมกัน บริเวณตรงนั้นเป็นที่อับแสง มองขึ้นไปภายใต้ความสลัวของทิวไม้เตี้ยๆเงาดำต่างเคลื่อนตัวไปมาลงมาตามเนินเขา คราวนี้ไกรกระชากตัวพรานเฒ่าให้วิ่งทันที ความมืดเริ่มปกคลุมผืนดงอีกครั้ง จากนั้นก็ค่อยๆคืบคลานมาปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง เหล่าผีหาที่เคลื่อนตัวลงมาตามเงามืดต่างส่งเสียงร้องหวีดหวิวไล่หลัง การวิ่งของพวกผีหารวดเร็วกว่าคนธรรมดาหลายเท่า เพียงแค่เวลาไม่กี่อึดใจก็ตามทั้งสามพรานทัน ตายหาละทีนี้ ไกรอุทานออกมา เมื่อเหล่าผีหาตีวงล้อมพวกเขาไว้ พรานเฒ่ากับพรานน้อยทำท่าจะปลดปืนออกมาถือไว้ไกรเห็นดังนั้นจึงรีบห้าม ยิงไปก็เปลืองกระสุนเปล่า พวกมันไม่ตายหรอก แล้วจะให้ทำยังไงวะ น้อยว่า ตัดหัวพวกมันเท่านั้น ตัดหัวมันก็ไม่ตายไม่ใช่หรือ ใช่มันไม่ตายก็จริง แต่นานโขทีเดียวที่พวกมันจะฟื้นตัว ไกรว่า เสียงฝีเท้าวิ่งไปมาตามแนวกระท่อมแข่งกับทั้งสามพราน ครั้งนี้เองที่พวกเขารู้จักกับคำว่าวิ่งหน้าตั้งมันเป็นยังไง ผีหาหลายตัวที่วิ่งตามหลัง บางตัวกระโจนเข้าหาหมายจะตะครุบ แต่ก็ถูกฟันสวนด้วยคมมีดล้มกลิ้งไป บางตัววิ่งมาขวางก็ถูกคมมีดฟันเข้าที่ก้านคอจนเกือบขาดเมื่อพวกเขาวิ่งมาถึงเรือนไม้หลังใหญ่ตรงกลางหมู่บ้าน พวกเขาก็ต้องหยุดชะงักแทบจะในทันที เมื่อเหล่าบรรดาผีหาเกือบครึ่งร้อย ยืนจังก้าขวางอยู่ พวกมันบางตัวแยกเขี้ยวสีดำพร้อมกับหวีดร้องข่มขวัญอยู่ตลอดเวลา การเข้าปะทะกันเริ่มขึ้นอีกครั้ง ตรงลานกว้างเต็มไปด้วยความชุลมุนแทบจะแยกไม่ออกว่าอันไหนผีอันไหนคน ฝ่ายผีหาที่ถูกตัดหัวต่างลงไปกองที่พื้นกันเกลื่อน ทางด้านสามพรานตอนนี้เริ่มอ่อนแรงลงไปทุกขณะเพราะอีกฝ่ายมีจำนวนมากกว่า หากเทียบกันก็เท่ากับหนึ่งต่อยี่สิบ จังหวะหนึ่งพรานเฒ่าเสียท่า เนื่องจากเจ้าผีหาที่พุ่งตัวเข้าหาอย่างแรง ทั้งคนทั้งผีต่างล้มกลิ้งไปตามๆกัน ฝ่ายผีนรกที่กำลังเหนือกว่า มันผุดลุกขึ้นคร่อมร่างของพรานเฒ่าไว้ ในปากที่เรียงรายไปด้วยฟันอันแหลมคมหมายจะงับเข้าที่ก้านคอของพรานคำปัน พรานเฒ่ารวบรวมกำลังที่พอจะมีเหลืออยู่บ้างในตอนนี้ สองมือของพรานเฒ่าคว้าเข้าที่คอของเจ้าผีหา ยันไว้ไม่ให้คมเขี้ยวของมันลงมาฝังเข้าที่คอ ยันมันไว้ก่อนนะลุง ไกรร้องขึ้นในขณะที่ตัวเองกำลังโรมรันพันตูกับพวกผีหาเช่นกัน ฝ่ายพรานน้อยก็ไม่ต่างกัน ความอ่อนล้าเริ่มประดังเข้ามา จนแทบจะถือมีดในมือไว้ไม่ไหว ยิ่งความปวดร้าวจากบาดแผลที่ได้รับเมื่อครั้งก่อน ทำให้แขนของเขาสั่นระริก พรานคำปันเริ่มจะทานแรงอันมหาศาลของผีร้ายไม่ไหว ไอ้ไกรไอ้น้อย หนีไปเร็ว พรานเฒ่าร้องขึ้นเมื่อเห็นว่าตนคงทนแรงของผีหาไม่ไหว ไม่ได้ลุง มาด้วยกันต้องกลับด้วยกัน ไกรว่า ในระหว่างนั้นพรานหนุ่มทั้งสอง พยายามสลัดตัวออกจากกลุ่มผีหา เพื่อให้เข้ามาใกล้พรานเฒ่า เรี่ยวแรงของพรานคำปันเริ่มอ่อนลงทุกที คมเขี้ยวของผีหาเข้าใกล้ลำคอลงทุกขณะ วินาทีอวสานของชีวิตพรานเฒ่าใกล้มาถึงแต่ทันใดนั้นแสงไฟวูบหนึ่ง ก็ลอยประทะเข้าที่ใบหน้าของผีร้ายแตกกระจายจนทำให้ร่างผีหาพลาออกจากร่างของพรานเฒ่า พรานคำปันรีบลุกขึ้น คว้าเอาคบเพลิงที่ตกอยู่ใกล้ๆขึ้นมา พลางหันรีหันขวางมองหาเจ้าของคบเพลิง ไอ้เฒ่าพัน แกพึมพำออกมา เมื่อเห็นร่างของพรานพัน ยืนถือคบเพลิงตวัดซ้ายตวัดขวาใส่พวกผีหา จนพวกมันถอยออกเป็นวงกว้าง นึกว่าเอ็งหนีออกจากป่าไปแล้ว พรานคำปันเอ่ยขึ้นเมื่อพรานพันเดินเข้ามาใกล้ ทีแรกก็ว่าจะไป แต่อดห่วงพวกเอ็งไม่ได้ ไหนๆก็ช่วยข้าไว้แล้ว ก็ถึงคราวที่ข้าต้องช่วยพวกเอ็งบ้าง พรานพันว่าพร้อมส่งไม้คบเพลิงให้พรานไกรและพรานน้อย นาทีต่อมาไฟจากคบเพลิงก็สว่างขึ้น เหล่าผีหากลัวไฟอยู่แล้วต่างถอยห่างออกไป แต่ยังมีบางตัวที่ทำใจกล้าวิ่งเข้ามาเมื่อครั้นถูกคบไฟตีเข้าก็ถอยออกไป กระนั้นการโอบล้อมของผีหายังไม่หยุดลงราวกับว่าคืนนี้พวกมันต้องเอาชีวิตของคนกลุ่มนี้ให้จงได้ มีคาถาอาคมอะไรงัดออกมาหน่อยสิวะไอ้หนุ่ม พรานพันว่าพลางหันไปทางพรานไกร มีดีแทบทุกบทละครับแต่อาคมมันใช้กับพวกโอปปาติกะไม่ได้หรอกพราน เมื่อคืนที่ข้าสู้กับมัน ข้าลองหมดทุกบทแล้ว ไม่มีบทไหนจัดการพวกนี้ได้เลย พรานไกรว่า ถ้าเป็นอย่างที่เองว่าก็มีทางเดียวที่จัดการแล้วล่ะ ทางไหนล่ะพรานพัน ตัดหัวก็แล้ว สับเละซัดอย่างกับเนื้อหมูมันยังฟื้นกลับมาได้ พรานน้อยเอ่ยขึ้น เผามันไง ดูสิว่ามันจะยังต่อร่างกลับมาได้อีกไหม ว่าแล้วพรานพันก็ถือคบเพลิงตรงเข้าหาร่างผีหานรกที่นอนไร้หัว จากนั้นก็จี้คบเพลิงเข้าที่ร่างผีหาตัวนั้น ไม่น่าเชื่อว่าร่างของผีร้าย จะลุกติดไฟได้อย่างรวดเร็ว น้ำเลือดสีดำคล้ำดูเหมือนจะเป็นเชื้อไฟได้อย่างดี ร่างที่นอนไร้หัวดิ้นเร่าๆอยู่นาน ก่อนจะนิ่งไป บรรดาผีหาที่เห็นว่าเพื่อนของพวกมันถูกเล่นงานด้วยเปลวไฟ ดับดิ้นไปแล้วต่างถอยออกห่างราวกับอย่างเชิง ไงล่ะทีนี้เจอเชือดผีให้ผีดูถึงกับถอยเลยสิพวกมึง พรานน้อยว่า ตอนนี้ออกจากที่นี่กันก่อนเร็วอย่าให้ไฟดับเชียวนะ พรานไกรว่า คนทั้งสี่ค่อยเดินฝ่าออกไปอย่างช้าๆเนื่องจากพวกผีหายังไม่ยอมเปิดทาง หลายต่อหลายชั่วโมงก็ยังไม่พ้นเขตหมู่บ้านออกไปได้ ข้าว่ามันไม่ปล่อยเราไปแน่นอนวะพรานคำปันพึมพำออกมายังไงก็ต้องฝ่าออกไปให้ได้ ไกรว่า ตอนนี้มันเป็นการเปิดศึกทะลวงฟันอย่างเต็มรูปแบบต่างคนต่างรวบรวมกำลังทั้งเผาร่างพวกผีหา จนท้ายที่สุดก็ฝ่าพวกมันออกมาได้ ต่างคนต่างวิ่งสับขาอย่างเต็มที่เพื่อข้ามเขตลำธารไปให้ได้การลุกไล่ของปีศาจร้าย พวกมันไม่ยอมลดละเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งข้ามลำธารมาได้ พวกผีหาจึงหยุดตาม แต่กระนั้นมันยังส่งเสียงคำรามลั่นออกมาอยู่ตลอด ราวกับเสือเจ้าป่า ที่ไม่ยอมให้เสือตัวอื่นตัวใดย่างกรายเข้ามาในเขตของพวกมัน พวกมันหยุดตามแล้ว ไกรเอ่ยขึ้นด้วยความเหนื่อยหอบ ดูท่าว่าพวกมันจะออกจากเขตหมู่บ้านไม่ได้นะ พรานคำปันเอ่ยเสริม ดูแล้วก็น่าสงสารพวกนั้นนะลุง ตายไปแล้ว กลับกลายมาเป็นอมนุษย์ ทนทุกข์อยู่ในสภาพนี้ อะไรกันที่ทำให้พวกเขาเป็นแบบนั้น ไกรพึมพำออกมา มันก็คงยากที่จะหาคำตอบในหนุ่ม ชาวบ้านพวกนี้คงตายกันยกหมู่บ้านเพราะโรคภัยบางอย่าง เมื่อตายไป จิตวิญญาณที่ไม่ยอมตายตามสังขาร จึงนำพาแรงอาถรรพ์ที่ยากจะคาดเดา นำพาให้กลับมาเกิดเป็นโอปปาติกะดังเช่นที่เห็นอยู่นี่ ที่พรานพันว่ามันก็น่าจะใช่อยู่นะ หมู่บ้านที่นึกฝันว่าจะมาตั้งรกรากอยู่ กลายเป็นแบบนี้ เราคงต้องไปขออยู่กับพรานจ้อยที่บ้านซับยางแล้วล่ะวะ พรานคำปันว่า หลังจากนั้นพรานทั้งสี่คนก็เดินทางจากดงใหญ่หมายจะกลับไปพักที่ห้างเก่า เมื่อต่างหอบสังขารที่อ่อนล้าขึ้นมาบนห้างได้ต่างเอนหลังพิงคาคบไม้พลอยหลับไปตามๆกัน จนตะวันสายโด่งเกือบเที่ยงของอีกวัน พรานทั้งสี่จึงงัวเงียตื่นขึ้นมา เมื่อลงจากห้างก็จัดแจงหุงหาอาหารกัน เมื่อจัดการกับอาหารและธุระส่วนตัวเสร็จสรรพ พรานไกรจึงเอ่ยขึ้นว่า เมื่อคืนมีใครเห็นผีขโมดบ้าง ผีขโมดเหรอลุงคำปันสะกดมันไว้แล้ว พรานน้อยว่า ว่าแต่เองถามหามันทำไมวะ หรือว่าเองจะปล่อยมัน ใช่แล้วไอ้น้อย ข้าจะปล่อยผีขโมดตัวนั้น เองจะปล่อยมันทำไมวะ พรานพันร้องขึ้น พวกเราเกือบติดอยู่ในป่านี้จนตายแล้ว ตอนนี้เองจะปล่อยให้มันมาเล่นงานเราอีกเหรอ คิดดูดีๆนะลุง ผีขโมดตัวนี้ ดูเหมือนว่าทีแรก มันพยายามไล่ให้พวกเราออกไปจากที่นี่ ด้วยเหตุผลประการใดประการหนึ่ง แต่พวกเราต่างฝืนเข้ามา และเหมือนว่ามันจะคอยเฝ้าไม่ให้ใครหรือผู้ใดหลง หรือตั้งใจเข้ามา หากเราไม่ปล่อยผีขโมดตัวนี้ หากเราไม่ปล่อยผีขโมดตัวนี้ หากมีคนที่ค้นหาที่นี่เหมือนเราล่ะ เพื่อกันไม่ให้ใครเอาชีวิตไปทิ้งในหมู่บ้านปางลุ่ม ก็ควรจะให้ผีขโมดมันทำหน้าที่ของมัน ไกรว่า มันก็ถูกของเองนะไกร แต่จะมั่นใจได้อย่างไร ว่าหากปล่อยมันแล้ว มันจะไปเล่นงานพวกเราอีก พรานคำปันว่า ก็คงต้องเสี่ยงดวงดูเอาละลุง ฝ่ายเราก็เล่นงานมันไม่ใช่น้อยเช่นกัน อย่างไรเสีย กลางวันมันคงไม่มีฤทธิ์เท่าไรหรอก เราเร่งเดินทางออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนค่ำ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วล่ะ เอางั้นก็ได้วะ พรานคำปันว่าพรางถอนใจ ไกรเดินตรงไปที่ต้นตะเคียน จากนั้นเขาก็พนมมือขึ้นร่ายคาถาถอนมนต์สะกดอยู่ครู่ บรรยากาศที่นิ่งสงบเมื่อกี้ กลับเริ่มมีลมแรงพัดมา ต้นตะเคียนที่อยู่เบื้องหน้าพรานหนุ่มเริ่มสั่นแรงปานจะหักโค่นลงมา วินาทีต่อมา เม็ดตะกั่วที่ฝังอยู่ที่ต้นตะเคียน ก็ค่อยๆผุดออกมาแล้วร่วงลงที่พื้นจนถึงเม็ดสุดท้ายหลุดออกมา พลันเสียงคำรามดังลั่นก็ตามมา เอาไงดีทีนี้มันเล่นงานเราแน่ พรานน้อยร้อง
วิ่งสิวะ หรือเอ็งจะรอยมันเล่นงานก็ตามใจ
พรานพันว่า นาทีต่อมาพรานทั้งสี่คนต่างวิ่งสับขาอย่างสุดแรงเกิดชนิดไม่เหลียวหลัง ต่อให้หนามควันหรือล้มกลิ้งก็ไม่มีใครหยุดพัก ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าที่วิ่งกันมาโดยไม่หยุดพักในที่สุดบ่ายแก่ๆก็ออกมาพ้นดงขโมดได้ ต่างคนต่างนอนหอบหายใจอย่างอ่อนล้า ตะวันอ่อนแสงลงเรื่อยการจัดหาที่พักก็ได้เพียงเพิงหินบนเชิงเขาเท่านั้น แต่ก็ถือว่าคืนนี้ยังดีถือว่าโชคดีที่ไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวนทำให้พรานทั้งสี่นอนหลับได้อย่างเต็มที่จนถึงรุ่งเช้า แสงตะวันในเช้าวันใหม่เฉิดฉายขึ้นมาพร้อมกับคำอำลาของพรานพัน ที่แกขอแยกตัวเพื่อเดินทางกลับหมู่บ้านของตน และแจ้งข่าวการตายให้ญาติของเหล่าสหายร่วมทางของเขาได้ทราบ
โชคดีนะทุกคนหากข้ายังไม่ตายก่อนเราคงได้เจอกันอีก
พรานพันว่า โชคดีเหมือนกันนะพราน ว่างเมื่อไร ไปหาพวกข้าได้ที่บ้านซับยางได้เสมอ พรานคำปันว่าสิ้นสุดการอำลาต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันไป ด้านทั้งสามเมื่อมาถึงบ้านซับยาง ก็ได้กระจายข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับปางลุ่มให้คนอื่นๆทราบทันที และสุดท้ายพรานไกรก็ได้เผาแผนที่หนังแผ่นนั้นทิ้ง ถึงแม้จะเป็นหนึ่งในสมบัติที่พ่อเขาทิ้งไว้ให้ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ถึงเส้นทาง และการมีอยู่ของแผนที่แผ่นนี้ เขาจึงต้องจำใจเผาทิ้ง และทั้งสามพรานจากบ้านดงมะค่า ก็ลงหลักปักฐานที่บ้านซับยางกับพรานจ้อย